ครับ วันนี้เราจะ เรียน การ ดับไฟของ airbag ของ Nissan March นะครับ คือบางท่านอาจจะมีปัญหาตอนที่เรามาถอดอชุดพวงมาลัย ซึ่งต้องต้องถอด airbag ออก ถึงสัญญาณไฟ airbag มันจะโชว์ไม่ยอมตัด เนื่องจากเวลาเราประกอบแล้วนะครับเซนเซอร์มันจะ รับ รู้ว่ามีการ ผิดปกติเกี่ยวกับ airbag นะครับวันนี้เราจะทำยังไงให้ สัญญาณ นะครับ airbag หายไป นะครับ ถ้าไปเข้าศูนย์ก็น่าจะโดนอยู่สักประมาณสามร้อยบาท นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนง่ายๆที่เราจะทำนะครับ ก็คือการ นะฮะเมื่อเราประกอบ airbag พวงมาลัยเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะเราก็มาทำการ ลบสัญญาณโชว์นะครับที่หน้าปัดนะครับ จะมีสัญญาณ airbag นะครับขึ้น นะครับ ทำยังไงต่อนะฮะเราก็ ปิดสวิตช์สี่ครั้ง นะครับ ปิด นะครับพอพอปิดปุ๊บก็เปิด แล้วก็ปิด นะครับ สี่ครั้ง ครั้งที่ห้าก็ สตาร์ทมีครั้งที่สามเลยครับ ครั้งที่สี่ แล้วครั้งที่ห้าก็สตาร์ทก็จะดับหายไป นะสัญญาณ airbag ดับแล้วหายไปแล้วนะครับ นะครับ เป็นขั้นตอนที่สามารถทำเองได้นะครับ เมื่อเกิดปัญหานะครับไม่ต้อง ไปดับที่ศูนย์นะครับง่ายๆตามขั้นตอนที่บอกไปนะครับ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับ การดับสัญญาณไฟอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ ด้านล่างนะครับ มีปัญหาแล้วผมจะมาตอบ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ